สวัสดีครับ จากช่องวัฒนามาแชร์ By เซลเจี๊ยบ MG สาขานางรองครับ วันนี้นะครับเรามีส่งมอบรถใหม่และรีวิวสเปค เป็นรุ่นกระบะ MG EXTENDER ตัว Standard ตัวเตี้ยนะครับ สองจุดศูนย์ Giant Cab เกรด C เกียร์ธรรมดา ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่ดาวนะครับ อาทิตยาจันทร์ศักดิ์ เอฟ ซี จากช่องวัฒนามาแชร์ ที่ได้ให้โอกาสเซลเจี๊ยบได้ดูแลเคส และทำการส่งมอบรถใหม่ให้ในวันนี้ครับ ซึ่งการบริการในครั้งนี้นะครับ เซลเจี๊ยบได้อำนวยความสะดวกลูกค้าด้วยการทำสัญญาถึงที่บ้าน และอนุมัติเคสโดยกสิกรลิสซิ่งภายใน สี่ วันทำการครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่ดาวและครอบครัวเป็นอย่างสูงอีกครั้งครับ ที่เลือกใช้บริการจาก MG สาขานางรอง และให้โอกาสเซลเจี๊ยบได้ดูแลส่งมอบรถใหม่ในวันนี้ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถใหม่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้ให้ความคุ้มค่าขนาดไหนกับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้ตัวถังแบบ Giant Cab ไปใช้งานครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ ดีไซน์สไตล์โมเดิร์นขนาดใหญ่ เพิ่มความหรูหราด้วยกรอบโครเมียมนะครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจน ส่องสว่างชัดเจนยามกลางคืนครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ทรงแนวตั้งขนาดใหญ่ ดีไซน์สปอร์ตครับ ไฟเบรกตัวที่สามนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบไล่ฝ้ากระจกหลัง เสาอากาศวิทยุแบบฝังกระจกนะครับ พื้นปูกระบะที่เป็นของแถมให้กับลูกค้า พร้อมชุดกันสาดข้างแบบสี่ชิ้นนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ เปิดได้กว้างสุดๆ บานช่องแคบ เปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศา เพิ่มความสะดวกในการเข้าออกหรือขนสัมภาระครับ เครื่องยนต์ที่ใช้นะครับ เป็นขนาด สองพัน ซีซี ดีเซลคอมมอนเรลเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปครับ พร้อมจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ การเข้าเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ไม่มีอาการกระตุก ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างสนุกสนานครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบยูริเทนนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ และหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะครับ เป็นแบบ Multi Function Display ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมกับวิทยุเล่น เอ็ม พี สาม ได้ และช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมลำโพง สี่ ตำแหน่งครับ ระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแบบธรรมดาใช้นิ้วสัมผัส สะดวกต่อการใช้งาน พร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ในการใช้งานด้วยครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ส่วนล้อนะครับ เป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยางขนาด สองหนึ่งห้า ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า และฝาครอบล้อครับ กุญแจนะครับ เป็นระบบกุญแจนิรภัยแบบ Immobilizer นะครับ ป้องกันการ Copy ได้ครับ ในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ โครงสร้างตัวถังของรถเนี่ยเป็นแบบ Full Space Frame พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อก พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ และระบบเสริมแรงเบรก อี บี เอ และถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้รถกระบะ Giant Cab ไปใช้งาน พร้อมกับระบบความปลอดภัย และฟังก์ชันการใช้งานอย่างครบๆครับ พร้อมของแถมนะครับ ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบ ฟิล์ม ลามิน่านะครับ กันสาดข้างนะครับ พื้นปูกระบะ พรมปูพื้น น้ำมัน กรอบป้ายทะเบียน การรับประกัน สี่ ปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล และฟรีค่าแรง ห้าระยะในการเข้าเช็คนะครับ หากสนใจแคมเปญรถใหม่ เอ็ม จี ทุกรุ่นนะครับ สามารถทักหาเซลล์เจี๊ยบได้เลยครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะฝากไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม